สวัสดีครั้งเพื่อน Socialcam และ Facebook <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่กันครบองค์ประชุมกันแล้วนะครับ
ทำใจละเอียด
ดู
ไม่ไม่รู้
โอ้ไม่เอาใส่ข้างๆมีไม่ใส่ตรงนั้น
นี่ ใจจดใจต่อมากเลย
เอากูเรียกให้กูเรียกเอาเรียกไปได้เดียวไอ้สัส
เขาเรียกว่าอะไรวะ ใจจดใจจ่อมากเลย
อะไรมึงน่ะ
เดี๋ยว
เงียบ
มาดูหน้าแต่ละคนหนึ่ง ช่างเครียดมาก
เครียดอะไรหัวเราะแกรกๆเนี่ย
เขียนพ่องดิหัวเราะได้
นู่นดูคนนู้น ทำงานไม่สนใจใครเลย เสร็จยังสัน เสร็จยัง
เพิ่งมาตอนเที่ยง
เพิ่งมาได้สองนาที
คนนี้
กูทำไงต่อวะ
คนนี้สบายสบายมากเลยอินดี้มาก เสื้อกล้ามอยู่คนเดียว
มึงคิดดีมึงคิดช่วยกูดิ
แล้วมึงส้นตีนเลย
เอามึงบอกมึงทำเป็นไหน
กูทำไม่เป็นหรอกมันเข้าใจแต่มันพอทำไปทำมาแม่งงง
อืม เนี่ยบรรยากาศ
อันนี้คือ
ด่ากันทุก แต่งานเสร็จยังไงไม่รู้
เอามันให้เขียน
มันต้องกำหนดค่า
เดี๋ยว พรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูอันนี้สบายนะพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดู
มึงก็ลองไปหาใน Google ค่ะว่าขนาดไหนขนาดไหนมันถึงจะพอดี
บ๊ายบาย
อ้าว